กับสบายดีพี่น้องสบายดีตอนเศร้าๆไปน้องเลยสบายดีเบิร์สุขุสุขคนที่เขามารับชมคลิปนี้พี่น้องก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเฮาเด้อพี่น้องเดอ้อขอบใจเบิร์สุขุสุขคนที่เขามาคอยเป็นกําลังใจคอยคอมเมนต์และขอบใจเบิร์สุขุสุขคนและที่เป็นกําลังใจมากโดยตลอดเฮากับบุมียังตอบแทนเด้อนอกจากคําว่าขอบใจหลายๆขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้กัเฮาที่เขาไป เพื่อนเบาไก่เพื่ออไปว่าเพื่อนแซดมาว่านี่ว่าตอนแปดเก้ามงเลยเขามาเพื่อนไอนี่เด้อเพื่อนว่าแต่เข้าพูดเลว่าเข้าพูดว่าเพื่อนมีงานดิสังเขาก็ยังบนัยใจคือกันเพื่อนเห็ดยังเขาก็เลยสิมาอัดคลิปก่อนแลวก็สิเขาไปเพื่อนเพื่อนจะได้ก็รอติดตามไปทำการพี่น้องเขาไปฮ่องเเพื่อนอลไรบู้สิถ่ายได้บอยังมีเสียงเพลงเลยยังก็เดี๋ยวรอไปเบิ่งนทำการพี่น้อง ไม่นีการได้เงาเลยเพราะว่าถาหยังแล้วในเฮื่อนเพื่อนแล้วเก็เดินทางต่อคือสิลงไปเวิร์นคูนถาของของที่เอื่ยจากอังกฤษและเพิ่นให้เพิ่นส่งมาให้ของฝากเฮาก็เลยสิเลยไปเลยออกจากเคื่อนเบาไก่ไปเวิร์นคูนถาของมาหอดนะเพิ่นส่งมาแต่ว่านนี่แต่ว่านแต่โอ้สองหมือ้อคือหลังแหละนั่นแหละ เฮาก็ okay. เดี๋ยวติดตามไปนำกันพี่น้องอย่าลืมก่อนสิปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์เฮาด้อ okay. พี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเกพี่น้องเดินทางเข้าบ้านน้ำมงเส้นทางเดิมพี่น้องเลยทางออกจากบ้านเฮา เส้นทางเดิมเส้นทางเก่าที่เคยไปเคยมาแหละแสงแดดออกคือเก่าไม่น้องมีลมมีลมวอยๆในบรรยากาศเย็นๆเนี่ยจังน้อยพอดีแบบพอดีแบบแข่งอยากแตกเนี่ยไม่น้อง คิวอยากแตกแน่จังน่อยว่าบรรยากาศย่ำหนาวก็สิประมาณนี้แหละแต่ว่ายังหนาวบ่แห้งดอกบ้านเฮาก็ยังทำนียังปกติอยู่เศร้าสามเศ้าสองเศ้าสามองศาปกติพี่น้องปกติย่ำหนาวแต่ว่าลงมาสุดกับสิบแปดสิบเก้าใเงินบอกไก่พี่น้องเลย น,นี่เป็นทางข้าบ้านน้ำงงใหญ่ทางออกนาเขนะพี่น้องสิเกิดคุณหูค,ณคุณตาอยู่หรอกทางออกนาก็ผ่านบ้านบ่อไก่ผ่านบ้านบ่อไก่ไปแล้วกันเฉพาะน้าองค์คำผ่ามสะพานเล็กสะพานขัวเล็กนั่นแหละ เจ่บูว่าคล้องฝากจากเลยฝากมานะบู้ว่าสิฮอดมันยีบอ okay. เดี๋ยวสิถามพระเจ้าอีกที่หนึ่งของมันฮอดบอ หายทางหน,น้ามันก็แจ้งเบิดบิดเลยไ่นอนไปบ่มีขาวลยมันขาวไปเบิดเลยเป็นย่ำแรงเต็มโตแล้วต้นตาลไปน้อน ฐานบ้านมันม้งใหญ่สลายมีต้นตาลกับต้นพาวอยเนาะลายโอเคพี่น้องมาหอ่อเที่ยงบอกไก่แล้ว เป็นกำลังเขาฮะนอนบรือเแล่าเบะทีมสางอย่างเงี้บอนี่ยทีมสางอย่างแต่งตัวหล่อเลยฮะต่างขนาดได้แบบยืมเงินกันได้ไหมโอ้ยเป็นกำลังว่าเป็น เะีเรานั่งสั่นเนเพิ่งยู่วจนจะบุญพอดีบวนที่ย่อย่อเงื่อนาเจหนาม่นยู่ยนีเน้นบ่คนเออเนี่ยรบ้อยบนนี่นะยังยังยัยังแต่นี้บานบานหน้าตา ผู้ใดทีเีนแบบว่ายังไ,งไหมผู้ใดทีลิต,ตนซัดหรือว่าอียัง,งกะขอโทษหลายๆเป็นน้องเด้อร่มเป็นน้องเลยเขากี่พ่นกับกี่พ่นก็นกด้

เอาลูกไยนายสางคนครัวเองได้สางนี่สางคนครัวเองเนาะขอโทนรลายสำหรับผู้ที่แปลว่าทนเบิ่งบ่ได้แบบทรมานสัตว์มันเป็นแน่อๆตรงพี่น้องตัวแล่ผู้ใหญ่ตัวผู้ใหญ่เลยเปล่าเป็นธรรมดาของบ้านเฮาแบบว่า เันการลมนั้นลมนี่ให้นายสางกินอันนี้คือจะเป็นแบะเป็น้องเรื่อว่าแพะอันนี้รีดเอาย่างนี่เอาพี่อ่ะเขาเห็นว่าเอาพี่อ่ะนายสางมารีดเองเห็นเองเบ็ดร,รูดไปดีเด้อพี่น้องทั้งผู้ถ่ายผู้ชมเออ <c oughs> เ่็นีอเจ้าภาพเป็นเจ้าเนเลี้ยงกินเบเนาะเป็นเลี้ยงดีเป็นเลี้ยงดีเต็มจัดเบาไก่เป็นเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเลีส่ง้างแล้วแหละบนหรือยังยังยังบรรทัดส่งยังบรรทัดส่งอยู่แก่เลี้ยงกี่จื่อยังบรรทัดส่งเลี้ยงขขาา ยังมีกอกสองมา่จอแล้วกอกแรกอันนี้ชายคุเรียงนะอุ่นเครืองมาจากกอกนี่นะอุ่นเคืองยังบ่เมนรอบลองชนะเลิศีได้เด่นเมนบ่ขอโัวลมไอน้องเอยีพุ่นไงคุ้มๆอยู่แล้วไยืมเข่าุญเมนพ่ได้เมนก็ขอตัวลมไอน่องเอุ่งุ้ร

เมลเมลเมลบันแรกก็มันเพิคนใส่ที่อ่ะบ้งเอิคนนองเคยว่าหมูกไม่หมูกนิดภรทยามีในปากบอกบาานในร้านเคยว่าเลยคนคนวิช์จิดอย่างหากลั่นาเฮอเกิดอะไรขึ้นตีปีก็ไม่ได้ยังกตนขันหมดสุดเสียงเลยเนาะโอ้โุตะเกาจักแกวกร่ตัวเดียว แก้วไกีปนามเทมไม่ฮะไม่คือแงแก้ว่านนี่จากัเีเยอะตมเกิดปวดรกแขนนาวควาดีไปครับเมียเมียสางเริ่มมันได้อิงยังไงเมียสางเริ่มอิงเพียแล้วท่านเคืเมาดอกจับนะนะท่านคืองเมาดอกจับะมเน แลรับข้อท้องแดงยังชิม้าว้ว่าว่าแท้ีไหนพูดนาคนชิม้าขึ้นเบี้ยงจันทร์มแล้วกันอ่ะ <c oughs> อเปลี่ยนงานเบี้ยงจันทร์บอกไวไฟบอกโซดตืมแล้คัทแ่์ไวไฟบอโอ้ยชิดตืมตั้งแต่ค<ล>ัทคัทคัทคััทคะทคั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 ทัทคัทคัทคัาค<า>ัทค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 ทคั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 เคาทคักคัทคะ่ทััทัเราได้ยินไ พูนเห็นว่านานาหักไนว่าว่าบิริ่น้นู่ทงนั่นอ่ะสุดคสดๆองลองมาก่อนไปเลยด่ามาาปบ้านได้ฉากมตะกี้นี่อหรได้าใส่ด้วยนะแม่พ่อสาวเดินเดินตะอยเด้อยู่เด้อยู่ตามานั่นบ้านไดม่เด็กน้อยไล่เขาก็อยู่เอ คงเ่นาเบิร mm. uh. mm. ์นรูน you know. <c oughs> ี p, ่สุดเลยโอืมสุดยอดสุดยอดไปน้องเอยังกินยังไงเพิ่มเพิ่มแห้งวะเพิ่ม เบ้ยจบเบี ou, ้ยตาเนยต้นไมน่ะฮะพก็ูเบี้ยกินขี้กระทางมันพอยน่ะโอ้ยโอ้ยเยอะดิคำนี้เยอเดิกันเอาวาไปเองมึงได้ฮันเมี้ยฮ้าบอกว่าโสดก็ดีสีเพื่อก็ได้มาสนบอกเป็นยังพี่น้องอยู่นี่ก็ได้เดยจะบอกเฮานะเดยจะบอกเฮาเฮาโสดพวกกูเบี้ยกินขี้กระทางมันพอยนั่นเมีย้ยโสดเมียอยู่เพื่อน เออโปรพิเนตีบก็ได้ได้บอเป็นย่างว่าวลินบอกว่าเล่นว่าเล่นมันไม่เล่นให้เขาเลยนันไม่ได้เล่นได้นี่คอยว่าอยู่ด้ลงคอยว่าลงเคียบวัดคอยว่าลินเป็นนั่งสันต้องได้ต้องเปนนั่งสันนี่มันเรื่องจริงนั่งเตาได้เรื่องจริงบ๊อพี่น้องบ๊อแมนอันนี้แหละผ้าไปน่ะพี่น้องเลยนี่อันนี้น่ะผ้าไปนี่เขาเอิ้นว่ะยังน้่งเปลี่ยนนิสัย บคยเล่าพี่น้องเคยเล่าเคยเล่าพี่น้องเคยเล่านะนี่กินต้นนี้ไลายนี่บอดีปันไดมันเปลี่ยนนิสัยคนได้ตากแดดเปนตากแดดมากกับแห้งหยอดอานี้แล้วเลยแล้วเอ้าหัวแจ่มฮอสเสียจะไปแห้งดายเพิ่มเติมบอกพีงานสซ่างมันกำลังพัวพี่น้องนี่เพิ่มโอบบมันรุนแรงอะไรกินตันแดนเสีอบเสีอบตัวนี้อันนี้โยบพี่น้องอันตอนนี้ หนุ S <S <y> <ify> ่มโสดเพิ hmm> ่นกับแลงเงินทำมัคเส้นว่าเสซ็ตอบหรือว่าเสซ็ตลาบผึ่นว่าเนาะแซ่บอยู่วะอิ่มอยู่วะนี่คือโบปากเนาะหนุ่มโสดให้ตอนนี้พิ่นอุ้มไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเก็บกุบเออเพิ่นเก็บกุบความมุดเยอะแยะผึ่นว่าเยี่อมเนี่ยมันตากแดดผึ่นว่าผึ่นโสดเยอะเลยลาวเนี่ยผึ่นบอก่นโสดเค้ยลาวเยู่ เันสดเคยล่าอยู่เนสดอยู่เคยเล่าเิ่นกันสดอยู่เพราะเ่สดเคยล่าอะไอย่างงี้กป็นังจีวัดจังหน้ยจนวัดเี็นไรเอาทายเตุู่เดียวเนาะเป็นไอ้อลนากองอย่นี่กับผ แดดตากกตากมากก็ฮอ,อ,อ่แดดแต่บางวิธะอุ่นอยู่ไดออ้ตอนแรกคิดว่าอุ่นแต่ตอนนี้คิดว่าฮอ่เลยล่ะฮอ่เลยละ่ะเพื่อนเว้ย